สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎ ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากรกฎรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนท่านสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวพระจันทร์นะคะ ใครที่ผูกลัคนาแล้วไปดูตำแหน่งทักษาจรว่าปีนี้ดาวพระจันทร์ได้โคจรมาเป็นอย่างไรในทักษาจรของท่าน ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางนะคะในเรื่องของการกระทำดวงจิตดวงใจหัวจิตหัวใจของท่านว่าจะไปสัมพันธ์ในเรื่องใดและมีสิ่งใดจะทำให้เกิดขึ้นในช่วงปีเกิดปีนี้ค่ะ และเนื่องจากดาวพระจันทร์มีการโคจรเดินเร็ว สอง วันครึ่งจึงย้ายไปในแต่ละราศีนะคะ ในที่นี้ดิฉันขอใช้ตำแหน่งดาวพฤหัสในการพยากรณ์แทนค่ะ และณช่วงห้วงเวลานี้ดาวพฤหัสมาทับตัวท่านนะคะ เกิดสติปัญญาเกิดขึ้นนะคะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ให้ในเรื่องของคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมต่างๆ ให้เกิดขึ้นเป็นเจ้าเรือนสุภะของท่าน สุภะทับตนุลักษ์หมายถึง ท่านจะมีเรื่องของการบุญการกุศลการอยากช่วยเหลือ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแบบมหาอุดตามกำลังของดวงดาวค่ะ แต่ในช่วงเดือนนี้ดาวพฤหัสตั้งแต่ แปด พฤศจิกายน ไปจนถึงช่วง สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พฤหัสถอยหลังถอยหลังอยู่ในเรือนตนนะคะ แบบนี้ก็อาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของสิ่งเก่าๆ ความสำเร็จต่างๆที่ตั้งเป้าเอาไว้ อาจจะมีความหน่วงๆช้าๆเกิดขึ้นได้ค่ะ และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนอริ อริถอยหลังทับตัวแบบนี้ มีเกณฑ์การแก้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น มีเกณฑ์ปัญหาเก่าเรื่องเก่า สิ่งที่ต้องเคลียร์ สิ่งที่ท่านจะต้องบริหารจัดการเกิดขึ้นนะคะ แต่เรียกว่าเมื่อดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์มาทับลัคนาแบบนี้จะเกิดในเรื่องดีเกิดทิศทางด้านดีในเรื่องของบุญกุศลความสำเร็จที่จะเกิดขึ้น แต่อาจจะได้มาแบบที่ตัวท่านจะต้องเรียนรู้จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้นั่นเองค่ะ และจุดนี้ต้องบอกว่าถึงกันกับมฤตยูถึงกันกับพระเกศช่วงวันที่เก้าดาวพระเกศจะยกมาสู่ราศีเมษอยู่ในเรือนการงานของท่าน มีการงานเข้ามา มีการได้รับโปรเจกต์บางอย่างเข้ามา งานเก่างานที่เจ้านายเคยเสนอไปนะคะ ให้ท่านทำ ท่านจะได้ทำในช่วงเวลานี้ หรือโปรเจกต์ต่างๆที่ท่านได้เคยยื่นเสนอไปจะได้รับกลับมาทำในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และมาดูความสัมพันธ์กับเจ้าเรือนการงานกันนะคะ เจ้าเรือนการงานของท่านคือดาวอังคาร ตลอดทั้งเดือนดาวอังคารมาสถิตในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่การเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆงานแบบระยะสั้นต่างๆนะคะหรือว่าบริวารลูกน้องนะคะเด็กเล็กๆต่างๆก่อเกิดเป็นความเกษตราธิบดีเรียกว่ามั่นคงขยันอดทนลูกน้องดีลูกน้องขยันเข้ามาแล้วก็ยังพ่วงตำแหน่งเทวีโชคด้วยแสดงว่าได้โชคลาภจากบริวารจากลูกน้องจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานมีการสนับสนุนตัวท่านในช่วงเดือนนี้อาจมีเรื่องของการวิวาทะเกิดขึ้นแต่อาจมีเกณฑ์ทะเลาะกับใครบางคนเกิดขึ้นได้เพราะกลุ่มร่วมดาวพระพุธนะคะพระพุธเรียกว่าถอยหลังมาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนหลังจากนั้นก็เริ่มหยุดนิ่งนะคะก็เรียกว่าอาจมีเรื่องของภาวะอารมณ์ขุ่นมัวเกิดขึ้นได้เนื่องจากพุธและอังคารเป็นดาวคู่วิวาทะ และจุดนี้ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะระวังคำพูดการสื่อสารการเดินทางต่างๆซึ่งอาจจะเกิดขึ้นอุบัติเหตุอุบัติภัยหรือการวิวาทกับลูกน้องบางคนซึ่งจะเกิดขึ้นแต่ก็ยังดีที่ดาวอังคารของท่านก็ยังได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วยแสดงว่ารอบระยะเวลานี้มีความวุ่นวายในเรื่องของการทำงานมีโปรเจกต์ต่างๆที่ต้องรีบทำเร่งทำอังคารโคจรเดินเร็วแบบนี้นะคะแสดงว่าท่านอาจจะมีเรื่องของการประชุมการถกเถียงหรือมีการวิวาทะเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการสั่งงานต่างๆแบบรวดเร็วเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และในช่วงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนค่ะอาทิตย์จะยกเข้ามาในภพเรือนนี้ในราศีพิจิกภพปุตตะของท่านก็อาจจะมีความขัดแย้งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนการเงินการเงินปุตตะได้เงินจากการลงทุนได้เงินจากการสนับสนุนแต่ก็ยังเป็นตำแหน่งคู่ศัตรูกับดาวอังคารดาวการงานมีความขัดแย้งบางอย่างหรืออาจจะอ่านความหมายได้ว่ารอบระยะเวลานี้มีเรื่องของการลงทุนมีเรื่องของการต้องดูแลบริวารลูกน้องของท่านหรือมีเกณฑ์การเสียเงินกับการเดินทางมีเกณฑ์การเสียเงินกับเรื่องของงานใหม่ๆที่เข้ามาแต่จุดนี้ก็เป็นจุดของการจะลงทุนไปแล้วได้มาซึ่งโชคลาภนั่นเองค่ะส่วนดาวพระศุกร์จะยกเข้ามากลุ่มร่วมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนค่ะดาวศุกร์เดินเสิร์ชมาตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะไปจนถึง สอง มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เลยนะคะก็ต้องบอกว่าดาวศุกร์จุดนี้ได้ตำแหน่งประหรือประ เรียกว่าดาวศุกร์ค่อนข้างอ่อนกำลังค่ะแต่ส่งเสริมกันกับดาวอาทิตย์ส่งเสริมกันกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรแสดงว่ามีคู่มิตรมาร่วมในเรือนการงานคู่มิตรแบบใดพันธุปุตตะมีคนดีมีศักยภาพเข้ามาร่วมงานบางคนที่ทำงานร่วมงานกับบุคคลในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เครือญาติของท่านนะคะจะมีเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่องใหม่ไอเดียใหม่ๆในเรื่องการลงทุนเกิดขึ้นได้ดีสนับสนุนการงานกันได้ดีเพราะดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยแสดงว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภมีเกณฑ์ได้การเงินจากบุคคลในครอบครัวจากบริวารจากลูกหลานและจากเพื่อนร่วมงานจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ทีนี้เราย้อนมาดูในภพพันธุของท่านภพพันธุหมายถึงความมั่นคงการศึกษาชั้นต้นบ้านเรือนความเรียบร้อยในบ้านเรือนเครือญาติพี่น้องคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือหมายถึงหลักทรัพย์บ้านรถยนต์ที่ดินต่างๆอสังหาริมทรัพย์ต่างๆมีเจ้าบ้านคือดาวพระศุกร์ต้นเดือน หนึ่งถึงสี่ นะคะดาวศุกร์มาอยู่ในภพสหัชชะก็เรียกว่าพันธุสหัชชะอาจมีการเดินทางไปมาหาสู่คนในครอบครัวแต่ดาวศุกร์เป็นนิจจุดนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยกับเรื่องของบ้านเรือนเรื่องของการเดินทางต่างๆเกิดขึ้นเดินทางไปหาญาติพี่น้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมีกระเช้าติดไม้ติดมือเสียการเงินบ้างลักษณะแบบนี้ค่ะ และพอ สี่ถึงยี่สิบแปด ดาวศุกร์ยกกลับบ้านค่ะเรียกว่าได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีพันธุเป็นพันธุได้รับเรื่องดีและรอบระยะเวลานั้นกุมร่วมกับตำแหน่งดาวอาทิตย์ด้วยอาทิตย์จะสถิตไปจนถึง สิบเจ็ด ค่ะเพราะนั้นจุดนี้เกิดเป็นดาวคู่สมพลสนับสนุน มีเกณฑ์ได้เงินเข้ามาอาจจะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆก็ได้อาทิตย์จุดนี้เป็นเจ้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งนิดได้เงินยิบย่อยเข้ามาได้รับการสนับสนุนได้เงินโบนัสได้เงินที่คุณพ่อคุณแม่ใส่ซองให้มีเงินส่วนแบ่งจากบ้านรถยนต์ที่ดินมีค่าเช่าอสังหาเข้ามาอาจจะได้ไม่เยอะแต่ได้บ่อยๆได้รับการสนับสนุนหรือคนที่เคยค้างค้างการเงินกับท่านอาจจะมีเกณฑ์นำเงินมาให้นะคะนำทรัพย์สินมาให้ค่ะทีนี้ดาวพระศุกร์จุดนี้บ่งบอกถึงความมั่นคงความเสถียรภาพของตัวท่านและศุกร์ไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังได้ตำแหน่งอัมพุเกณฑ์ด้วยแสดงว่าเป็นเกณฑ์ของความรุ่งเรืองโดดเด่นลาภพันธุได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาแน่นอนในช่วงรอบระยะเวลานี้มีความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นและจะเห็นได้ว่าศุกร์นะคะทำตำแหน่งโยกหน้ากับดาวพฤหัสมีผู้สนับสนุนท่านอยู่ได้เงินจากเรื่องของโปรเจกต์บางอย่างได้เงินจากเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะบางคนจุดนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการซื้อขายทรัพย์สินนะคะทีนี้เรามาดูตัวแปรสำคัญอีกหนึ่งดวงนะคะคือตำแหน่งดาวพระเสาร์และดาวพระราหูค่ะดาวเสาร์ดาวราหูมาอยู่ในบ้านตนในภพมรณะมรณะในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเดินทางมรดกทรัพย์สินการต่างประเทศสินค้าเก่าเรื่องเก่าๆนะคะหรือเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติโซเชียลมีเดียโซเชียลออนไลน์นะคะจะทายไปในความหมายด้านดีเพราะจุดนี้ราหูและพระเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ และดาวราหูก็ยังได้ตำแหน่งปกิณกะโชคความหมายคู่มิตรใหญ่เมื่ออยู่ในภพมรณะมีทั้งดีทั้งเสียข้อดีเลยมีการปรับเปลี่ยนหรือมีผู้ใหญ่คนเก่าได้พบเจอกันบางคนมีเกณฑ์ได้เจอคู่ครองคนรักบางคนมีเกณฑ์ได้ทำตลาดลูกค้าเก่าเกิดขึ้นนะคะหรือบางคนอาจมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางแล้วได้รับโชคลาภเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นเองค่ะและดาวพระเสาร์ก็มีการมนอยู่ในภพเรือนมรณะตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายนไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะคะช่วงครึ่งเดือนหลังไป ก็เรียกว่าช่วงรอบระยะเวลานี้อาจมีการหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ อาจมีการทำสิ่งเก่าๆที่กำลังเกิดปัญหาก็ได้แก้ไขปัญหาบางอย่างก็ได้ จะมีมิตรสหายเข้ามาช่วยเหลือ แต่จุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่เกิดคู่มิตรในภพมรณะพากันเสียหายก็ได้นะคะ หรือว่าจับมือกันทำเรื่องไม่ดีก็ได้ การดื่มการกินการเที่ยวการไปยุ่งกับสายสีเทาเยอะๆอาจก่อเกิดผลด้านร้ายเกิดขึ้นนะคะ เพราะนั้นให้ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของศีลธรรม หากได้ดูช่องนี้แล้วนะคะ ดิฉันไม่สนับสนุนในเรื่องของการทำผิดกฎหมาย การทำผิดศีลธรรม เพราะนั้นท่านบอกตัวเองเสมอว่าเมื่อไหร่ที่มีโอกาสเข้ามา ท่านจะมีโอกาสเข้ามาสองทาง ซ้ายมือของท่านจะเป็นดาวพฤหัสโอกาสเข้ามาแบบมหาอุดแบบใช้ปัญญา เรียนรู้ฝ่าฟันใช้ความสามารถ และเสาราหูอยู่ด้านขวาอยู่ภพมรณะ มีทั้งเรื่องเสียหาย มีทั้งเรื่องของสายสีเทางานหมิ่นเหม่กับกฎหมาย งานที่ผิดกับกฎหมาย หรือบางอย่างที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจมีเรื่องของการพัวพันกับสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมีโอกาสเข้ามาแน่นอน แต่ท่านจะต้องเลือกสรรในสิ่งที่ดีให้ได้ค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะช่วงหลังจาก ยี่สิบสาม ธันวาคม พฤหัสจะโคจรถอยหลังไปอยู่ในภพวินาศ ออกจากตัวท่านไปอยู่ภพวินาศ และเรียกว่ารอบระยะเวลานี้ พฤหัสก็เริ่มมีการพักมาแล้วตั้งแต่ แปด พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นกำลังจะกลับไปสู่ในเรือนของการถูกปิดบังบดบัง บางครั้งรู้ทัน บางครั้งคิดอะไรได้แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ บางครั้งเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น แต่ตัวท่านไม่สามารถคว้าเอาไว้ได้นะคะ ก็ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวท่านเองว่าศักยภาพตรงนี้ถึงแม้จะมีความหน่วงๆช้าๆไปบ้าง แต่จะทำให้ท่านค่อยๆไต่ระดับ ค่อยๆไปแบบช้าๆ ไม่เปิดเผยมากนักนะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ทั้งรูปแบบในเรื่องของการงาน รูปแบบในเรื่องของชีวิตประจำวันของท่าน และทำให้ท่านได้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ และเรื่องของคู่ครองคนรัก เจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระเสาร์ พระเสาร์ถอยหลังอยู่ในภพมรณะ เรียกว่ารอบระยะเวลานี้คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีเรื่องให้คิดนะคะ เรียกว่ามนอยู่ในจุดนี้ อาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจบางอย่าง หรือมีเกณฑ์ของการเดินทาง หรือบางครั้งในความหมายทุกสถานภพอาจมีเรื่องที่ทำอะไรผิดพลาดได้ด้วยเช่นกัน กุมร่วมราหูราหูเป็นลักษณะของเงา ทายมัวเมาทายราหูนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำผิดพลาดไปบ้าง อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้าใจผิดหลงผิดไปบ้าง แต่จุดนี้เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่และกุมร่วมราหูซึ่งได้ตำแหน่งปกิณกะโชคก็เชื่อว่าคู่ครองคนรักของท่านมีเกณฑ์ให้โชคกับท่าน มีเกณฑ์ได้โชคใหญ่โชคสองชั้นสองต่อเข้ามาด้วย บางคนก็เรียกว่าอาจมีเกณฑ์เจอคู่แบบสายมรณะ เจอแบบปุบปับคนทางไกล คนแดนไกล คนที่มีอายุกว่าท่าน คนที่มีลักษณะอาอาจจะ ทำอะไรที่ค่อนข้างจะหัวโบราณนิดนึงลักษณะแบบนี้ และอาจจะอายุเยอะกว่าท่านค่อนข้างมากนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาต้องไปดูว่าดาวพระเสาร์ในพื้นดวงชะตาของท่านต้นทุนเดิมเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ และสำหรับสถานะหัวใจก็คาดว่าเดือนนี้อาจจะมีบางช่วงเวลานะคะที่ท่านอาจจะ มีเรื่องของความไม่ได้ดั่งใจไปบ้าง เนื่องจาก หนึ่งถึงสี่ ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งนิดก็อาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดบางครั้งก็ให้ระมัดระวัง ใครอยากมีคู่นะคะไป reset เรื่องของ mindset ตัวท่านเองค่ะ ท่านจะได้เรียนรู้เปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ของการใช้ชีวิตโดยเฉพาะช่วงที่ดาวพระศุกร์มาอยู่ในภพปุตตะนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของสังคมใหม่ๆ รูปแบบใหม่ หรืออาจจะเกิดความรักใหม่เกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับคนโสดนะคะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้ค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วย ท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง สนใจสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครมาได้ปักหมุดให้ด้านล่างนี้แล้วค่ะ และท่านใดสนใจเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยทักมาหาดิฉันค่ะ ขอบคุณกันด้วยนะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ